สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย เปิดภาพบรรยากาศการทดสอบรอบสุดท้าย รถยนต์ยอดเยี่ยม Thailand Car of the Year 2023 ในรอบสุดท้าย ซึ่งเป็นการทดสอบภาคสนามของรถยนต์ และรถ EV ที่เข้ารอบทั้งหมด 12 รุ่น ประกอบด้วย รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน BMW X1 GWM Tank 300 Honda CR-V Mercedes-Benz GLC 350e Mitsubishi Triton และ Toyota Innova Zenix ในกลุ่มรถพลังงานไฟฟ้าประกอบด้วย BYD Dolphin BYD Seal MG4 Electric MG Maxus 9 และ Toyota bZ4X ทั้งหมดถูกนำมาทดสอบสมรรถนะอีกครั้ง โดยกรรมการที่เป็นสมาชิกผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย หรือสรยทกว่า 50 คน ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงในการรายงานข่าว และทดสอบรถยนต์ของเมืองไทยสำหรับการประกาศรางวัล Thailand Car of the Year 2023 และ Thailand EV of the Year 2023 จะประกาศผลในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566